ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกวันนี้ 3 คู่ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็มาจัดแนวทางคัดเด่นทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะ แล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็เป็นในเรื่องของไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะผมทั้งหมด 3 คู่เลยไปเปิดหัวที่คู่แรกครับเป็นทางเชลบอลครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันมีกับทางเซนต์แพทริกนั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันมานะล่าสุดครับเป็นทางเซนต์แพทริกครับบุกไปชนะเชลบอลมาได้ด้วยสกอร์2-1นั่นเองนะครับแต่ถ้าให้มองเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางเชลบอลครับจากการที่เขาไม่แพ้ใครในลีกมาเลยอยู่ดีก็สะดุดแพ้ครับหลังจากการที่กระชับมิตรมานัดล่าสุดครับก็ชนะได้เพียงแค่นัดเดียวครับโดยการที่ชนะดันดาร์กแต่ 5 เกมหลังสุดมาเนี่ยไม่ชนะใครเลยโดยการที่เสมอไป 3 ครับและแพ้ไปถึง 2 เกม และเกมในบ้าน 3 เกมหลังสุดครับไล่ตั้งแต่การเสมอเดอร์ลี่ซิตี้ครับแพ้โบฮีเมียนครับแล้วก็เสมอชามล็อกโรเวอร์มาฟอร์มโดยรวมถือว่าดูย่ำแย่มากณปัจจุบันนี้กับการเรื่องของทางเซนต์แพทริกครับที่ 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียว และเกมไปเยือนเนี่ยต้องบอกว่าเซนต์แพทริกปีนี้ดูย่ำแย่มากครับ 6 เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยโดยการที่เสมอไป 2 ครับแพ้ไป 4 เกมไปเยือนดูมีปัญหาครับและวันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าในเรื่องกระแสณปัจจุบันนี้ทางเชลบอลครับเปิดมาเสมอตัวถามว่าแปลกไหมไม่ได้แปลกครับเพราะว่า 2 ทีมนี้มันฟอร์มแย่กันทั้งคู่แต่ถ้ามองในเรื่องจริงแล้วก็ต้องยอมรับว่าทางเชลบอลดูมีภาษีดีกว่าครับตอนนี้ขอมองที่ทางเชลบอลจะชนะได้ในวันนี้ครับจิ้มไปที่ทางเชลบอลได้เลยนะแล้วไปดูคู่ที่ 2 ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นในเรื่องของทางวอเตอร์ฟอร์ดครับเจอกับทางเดอร์ลี่ซิตี้นั่นเองต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดเป็นทางเดอร์ลี่นะครับเล่นในบ้านชนะวอเตอร์ฟอร์ดไปได้แต่ชัดเจนครับเดอร์ลี่ซิตี้เขามีมาตรฐานดีในบ้านครับแต่เกมไปเยือนไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแล้วก็วอเตอร์ฟอร์ดเอง 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 ถือว่าย่ำแย่ครับและยิ่งเกมในบ้านชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ครับ 3 เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลย โดยการที่แพ้สลิโกโลเวอร์ครับแพ้ชัมล็อกโลเวอร์แล้วก็เสมอเกาเวมานั่นเองกับการกับเดอร์ลี่ซิตี้ครับอย่างที่ผมบอกว่ามาตรฐานดีในบ้านครับแต่เกมไปเยือนเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงว่าดูย่ำแย่มากครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่ชนะใครเลยครับโดยการที่เสมอไป 4 ครับและแพ้ไป 1 ครับโดยการบุกไปแพ้โบฮีเมียนนะแต่ว่าเสมอสลิโก้เสมอแชมล็อกครับเสมอเชลบอลแล้วก็เสมอดอกเคด้ามานั่นเองนะครับแต่ถ้ามองโดยรวมจริงคู่นี้ครับมันจุดเด่นของคู่คือในเรื่องของเกมรับที่มันไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่ครับแต่เรื่องพอจบสกอร์เนี่ยถามว่า2ทีมนี้โอเคไหมก็ยังพอโอเคครับวอเตอร์ฟอร์ดเนี่ยเขาเป็นในเรื่องของทีมที่มาด้วยใจครับส่วนมากนักเตะจะไม่ได้ดีกว่าหรอกครับแต่ในเรื่องกำลังใจในเรื่องรูปแบบทีมเนี่ยก็ถือว่าวอเตอร์ฟอร์ดน่าจะเอาสุดอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้ามองคู่นี้จริงๆผมเลยมองว่าสกอร์สูงคู่นี้ดูยิ้มง่ายสุดแล้วครับด้านนี้ขอมองไปที่ทางสูงคู่ทางวอเตอร์ฟอร์ดได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับเป็นในเรื่องดันดาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางโบฮีเมียนนั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันมาครับนัดล่าสุดครับเป็นทางโบฮีเมียนนะชนะไปได้ 1-0 ครับแต่ในเรื่องของฟอร์มดันดักเองตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่ชนะใครเลยครับฟอร์มดูแย่ได้อย่างชัดเจนครับกับการกระทางโบฮีเมียนที่ 5 เกมหลังสุดครับชนะไป 4 แพ้ไป 1 ครับโบฮีเมียนฟอร์มดีกว่าอย่างชัดเจนครับแล้ววันนี้ทางโบฮีเมียนครับเปิดมาเสมอครับมันแอบดูแปลกๆเกินไปหน่อยครับในเรื่องกระแสในเรื่องฟอร์มมันดูมีทางส่วนทางกันอย่างชัดเจนครับวันนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างโบฮีเมียนจะแอบรับงานอย่างแน่นอนครับด้านนี้ขอมองที่ทางดันดาร์กไว้ดีกว่านะครับเอาวันนี้ก็จับไปเน้นทั้งหมด 3 คู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมาเห็นไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ